ท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้มีเกียรติและ ผู้ร่วมงานทุกท่าน กับผมพระครูศรี วิริยาภรณ์รองเจ้าคณะตำบลขามสะแกแสง พระปริยัตินิเทศ ในนามคณะสงฆ์อำเภอขามสะแกแสงขอรายงานสรุปโครงการอบรมนักธรรมก่อนสอบ ธรรมสนามหลวง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะสงฆ์อำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมาพอสังเขปดังนี้ ด้วยแม่กองธรรมสนามหลวงกำหนดการสอบธรรมสนามหลวงศกนี้ นักธรรมชั้นตรีกำหนดให้มีการสอบ ในวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ นักธรรมชั้นโทเอก สอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมสอบ สี่ วัน วันละ หนึ่ง วิชา โดยสอบวิชากระทู้ธรรม ธรรมะ พุทธประวัติ และวินัยตามลำดับ เริ่มสอบเวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ให้เวลา สามชั่วโมง ความทราบแล้วนั้น เพื่อให้การสอบธรรมสนามหลวงในครั้งนี้ ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ตามประกาศแม่กองธรรมสนามหลวง เพื่อสนับสนุนส่งเสริมพระภิกษุสามเณร ที่ทำการสอบให้มีความรู้ความเข้าใจในการสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น คณะสงฆ์อำเภอขามสะแกแสงร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ตระหนักเห็นความสำคัญดังกล่าว จึงได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมนักธรรมก่อนสอบธรรมสนามหลวง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมาขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อทบทวนความรู้ก่อนเข้าสอบธรรมสนามหลวง สอง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบ การเข้าสอบธรรมสนามหลวง สาม เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจก่อนสอบธรรมสนามหลวง ในการดำเนินการโครงการดังกล่าวมีพระภิกษุสามเณรเข้ารับการอบรมจำนวน สามสิบแปด รูประยะเวลาดำเนินการจำนวนสองวัน โดยทำการอบรมและ ทำการสอบในระหว่างวันที่ เจ็ดแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดหนองหัวฟาน ตำบลหนองหัวฟาน อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา โดยได้ดำเนินการอบรม และออกข้อสอบ ประกอบด้วยคณะกรรมการต่างๆ ฉะนั้น ในการนี้ ในการรายงานครั้งนี้ก็ขอ รายงานไว้เพียงเท่านี้ก็ขอกราบขอบพระคุณที่พระเดชพระคุณได้มาเป็นประธานในการ อบรมและในการปิดในครั้งนี้ก็ขอ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สาธุ
ครับลำดับต่อไปก็ จะได้ ทำพิธี มอบเกียรติบัตรแล้วก็ วุฒิบัตรเป็นลำดับต่อไปนะครับ ผมจะขอ อ่าน รายนามครูบาอาจารย์ที่จะมารับ เกียรติบัตร จะรับเกียรติบัตรก่อนนะครับ ค่อยรับวุฒิบัตรทีหลังนะครับ